สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GOLD Tonight by MTS Gold วันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำให้เราฟังกันครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ราคาทองคำในวันนี้ก็แกว่งตัวอีกเช่นเดิมนะครับ ยังไม่มีทิศทางชัดเจนโดยช่วงเช้า มีการปรับตัวสูงขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,286 เหรียญ แต่ในช่วงสายๆเมื่อสักครู่ก็มีแรงเทขาย จนทำให้ราคาลงมาไล่เลี่ยบริเวณ 1,281 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องถือว่า ราคาทองคำในช่วงวันนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งที่ มีความผันผวนแบบไร้ทิศทาง นะครับ ในเชิงของตัวเลขทางเศรษฐกิจในวันนี้เนี่ย ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ เรียกว่าปราศจากข่าวก็ว่าได้ สำหรับ ภาวะทางด้านปัจจัยเทคนิคเนี่ย เห็นได้ว่าการที่ราคาทองคำ กลับขึ้นมายืนเหนือ 1,280 ได้เนี่ย ผมถือว่ามีความสำคัญ เพราะว่า จะเป็น แนวรับ เส้นค่าเฉลี่ย 30 วันของนักลงทุนรายวัน ซึ่งถ้ายังยืนอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวัน นะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นไปได้อีกเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็น ทิศทางของแนวโน้ม ที่น่าจะเป็นขาขึ้นต่อได้ ในขณะที่ ในระยะสั้นๆเนี่ย หมายความว่าในอีก2วันข้างหน้าจนถึงวันศุกร์ ผมยังคาดว่าราคาน่าจะมีการแกว่งแบบนี้อีกนะครับ ฉะนั้นในจุดของการลงทุนตอนนี้มี2อย่างครับ คือ1อยู่เฉยๆ รอดูความชัดเจนของทิศทางอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่นักลงทุน ถือครองสถานะสูงอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่เฉยๆ ในกรณีที่นักลงทุน ไม่มีสถานะหรือว่างๆ อันนี้ก็เป็นจังหวะ ในการเข้าซื้อบริเวณแนวรับ 1,280 เหรียญ อันที่สอง กรณีที่ลูกค้าอย่างที่ผมเรียนแล้ว คิดว่าเป็นขาขึ้น จังหวะพวกนี้ก็เป็นจังหวะในการค่อยๆสะสมพลัง คือเข้าซื้อบริเวณที่ราคาอ่อนตัวลงมาตลอดนะครับ แต่อย่าลืมว่าการซื้อ หรือสะสมพลังนั้น ควรที่จะไม่เกิน 3-5 เท่าของเงินที่เราคิดว่าเราลงทุนได้ นั่นก็คือ leverage ไม่ควรเกิน 5 เท่านะครับ เพื่อไม่ให้ความเสี่ยงสูงเกินไปนัก ดังนั้นจุดตรงนี้ครับเป็นจุดสำคัญในการบริหารเงินลงทุน และก็ความเสี่ยงครับ โดยภาพรวมผมคาดว่าราคาที่จะเป็นไซด์เวย์หรือแกว่งแบบนี้เนี่ยน่าจะมีจนถึงสิ้นเดือนมกรา แล้วถ้าราคายังสามารถยืนอยู่เหนือ 1,280 ไปได้จนถึงสิ้นเดือน หรืออีกสัก2วันเนี่ยนะครับ ก็จะถือว่าโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นยังมีอยู่เยอะนะครับ โดยภาพทางด้านเทคนิคนั้น มีปัจจัยหรือมี indicator อะไรในภาพที่บ่งบอกทางด้านการที่โอกาสที่จะ ค่อยๆขยับขึ้นยังมีอยู่ครับ เพียงแต่ว่า เนื่องจากกราฟมันซิกแซกมากก็อาจจะประเมินผลไม่ได้ 100% อย่างไรก็ตาม <coughs> ก็จะเห็นได้ชัดว่า สำหรับการลงทุนทองคำตอนนี้เนี่ย มีความน่าสนใจเนื่องจากราคามีความผันผวนเยอะ นักลงทุนอาจจะใช้วิธีการเก็งกำไรแบบรายวันเข้าออกเร็วๆ ก็จะเป็นประโยชน์ได้เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ MTS Gold หรือทาง Facebook เราเสนอท่านทุกวันเวลา 3 ทุ่ม เพื่อแนะนำวิธีการลงทุนรวมทั้งกลยุทธ์การลงทุน ถ้ามีเพื่อนที่ลงทุนในทองคำอย่าลืมแนะนำกันมา แล้วก็อย่าลืมใช้บริการของ MTS Gold เรานะครับ เรามั่นใจว่าเรายังเป็นผู้นำในการลงทุนที่ดีสำหรับนักลงทุนทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ ยังคงกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 1,280 จุดต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ ซึ่งในวันนี้ราคาทองคำก็ค่อนข้างมีความผันผวนกันเลยทีเดียว หากนักลงทุนท่านใดที่มี position อยู่แล้วนะครับ แนะนำให้รอดูความชัดเจนกันก่อน ส่วนนักลงทุนท่านใดที่ยังไม่มี position ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมบริหารเงินลงทุนและควบคุมความเสี่ยงกันให้ดีด้วยครับผม และนี่คือทั้งหมดของรายการ Gold Tonight by MTS Gold กลับมาพบกันอีกครั้งเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มผ่านทาง Facebook MTS Gold สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ